ทางสนาบอันใหญ่นไปบ้าย,บายมาม้าเนี่ยสบ,บายเอ,า <c oughs> อย้าใหญ่น้ำก้นมาหมนนาดนี่สบายดีสบายดีตอนเช้าเลยทุกคนตอนนี้มูอิงก,กำลังกันป้อนข้าวเอ็มิอ นนเเก้อนไข่เล็กก้อนข้าวเปียกข้าวเปียกมะเขือเนี่แหละเนี่วิวกำลังระบายสีมีแฮมเบอร์เกอร์ระบายสีแฮมเบอร์เกอร์เห็น,นไหมอ่านแนวนี้แหละลูกนี่ยังได้เจ็บวันนั้น ในนะึงในนะึงนี่แต่ใน,ในนะอือม,มีหูอเอื่นมาหรอกอม,มีหูอเอื่นมากดกดแยด็ดกดแยด็ดตีนน้องก้อนเขาเปียกเขาเปียกเส้นเห็นมือเศร้านี่เห็เนไหม เอาไว้คลิปออกอย่าไปแั่ไปแม่มึมงบอกให้คลิปหรออะไรตู้เด็ดเด็ดเด็ดโคนเนอะเอ,อ็อนบิวระบายสีตอนนะี้ไม่ใช่อันนีน้แม่งรู้ใช่ยี เราบอกเอาต้นไม้ไม่แล้วเราบอกให้ระบายใส่ต้นไม้สีเขียวอืมอ้มระบายงามๆหนุกไอ้วิวกินนขา้าวเกียงแล้วๆกินหลายอยู่เหมือน เนื้อกะเป๋าคนกระเป๋าสั่งมาที่จีนหัวขอันนี้เครื่องนงสุดหนึ่งโอเคโอเคเอาเมียน,นี้เอาไว้แบ่งทร์ลูกกันรอนรอนอันเหนียวใส่บอลวันนียวเด้อมันนี้นนนนนนจะมีขนมอันนี้ขนมมันเป็นขนมเคียบขนมข้าวจีนนะ มีแป้งจีมชั้งหนึ่งรสหวานชั้งหนึ่งรสเค็มแล้วเดียวมากินประเฮ็ดมันซ่านหลกมั็นซ่านพี่แล้จากอันนี้ขนมอันนี้เพิ่นหมักแหงเนี่ย่ยังมีใจหมักหนัดแดงอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ขนมเมนเอาไปสามผมเอาไปสามเอออันนี้ได้บ่เอาหนึ่งห่ะบ่อย่าลูกบ่อิ่มอย่าลูกบ่อิ่ม แล้วก็น,นมนมดีมอลสองกล่องที่จริงก็อยากให้ไอเดียวกินนมพี่ว่าบ่มีน้ำตาลนะไตยบ้านนะเนี่ยไอเดียวบุก,กินบุก,กินนมอื่นกินได้นมอันนี้แหละนมช็อกโกแลตอันไมโลอย่างกับบุก,กินกินได้นมอันนี้ข้านั่นซุกเสือนว่านมอันนี้บ่มีนะนมดีมอบ่มีก็กินนมแบบโฟมออดรสบักไม้ซุกเสือนแท้จริงๆ เจนมองฝ่ายเราไปโรงเรียนไปแล้วมือบ้างรึับเบื้องเดียวไอ้บิวไปโรงเรียนกันเด้อเมือกี้นี้ีนี้ไอ้บิวมันถ่ายมอห้ยายบิหลัดมาทางข้างสนามกีตาไปไป้ปแน่ยบ้ปมาๆแน่ ไปไปหาจากคนนกเอาละไปส่งบ <muitas> ิวมามอเช้า no นี no. ่เอาไมอย่างน้ำกวนมาหมดนี่แล้วมานอนรับเสื่อมรับไปพอดีประตูย่างมาไปไปชิเฮดมีกะทิใค่นะเป็นไรอ้ออุ้ยเบอร์แม ไปทรงไปทรงไก่กันนะยางน้ำกวนอยอู่มันยางน้ำกวนเกลือมันแล้วแหละมาอันไปทรงวิวมาแล้วก็มาเกลือเกลือมันอีกก่อนมันคือซิโบอิมอยางน้ำกวนอยู่แรงนำเลยนี่ต้านหมานะไก่พอได้มันเห็น ไปไปไปหมูอิ่มไหมเขื่อมันอีกมน้อยหนึ่งหมูสามมันคือน้ำก,นก้นไป่เท่านั้นอันนี้ก็เขื่อมาใหม่ตมืกี้นี่ไก่หนังไปก่อนไปซ้อยเรามียังเห็ดกับเห็ดขวาหมูข้าดินต่ำต่ำให้งานี่หมูท้าดินนิดไปด้วย

น,น่นเจ้ากับแปตอนกระถานนี่มาของใส่พ,พันก้อบางใหญ่บบบนี้ตีอสจะเอาอีกนะบนี้ <c oughs> นนเปนีสเบิรนี่ต่อ เดอม,มเ่เด้อกินนมกีก็ถเอประตูยคันสมต่อ นี่เฮากาันกินมีกะทิซิมก่อนเนาะ มช่หลายที่ปลาซิ่งสองคนอันนั้นหนัสองคนมันมอเคไาไปส่งอักต่อ 那咱这么没地呢？

ຊົມວງຊາວມາ ตอนนี้ประติ้นเราก็เห็นแล้วแล้วเนาะเืิ่งอันส้มเราก้อยมักใหญ่คันเกือบสมอง